สาวเจ็ด สิงหา นัด กันไว้ ทำบุญหาหนอไทย ตันเจ้า พ มิน เจ้า ปะกัน ตัด ตีนา วัด สวนดอก อย่างจ้า ก่อนเก้า โมงเนอ เจ้าหืย เข้าตอน เกียม ฮือแล้ว น้ำกิน บ่ใจ แก้ว กอกเข้า ใน คอ เจ้าหืย เตียง ตัดสิน ข้าวซอย ที่หนึ่ง เจิญ ห้ำจอย อวดฮือกัน ฟัง เจ้าหืย คัด ตัวเมือง ส่งฮือสิบเอ็ด โมงเนือง พระกวด กะลงเนตร สอดใส หรือต๋ามแบบหมกเม็ดมาใส่กั๋นเน่อ มีโล่เกียมมาไว้ มอบหื้อคนเดียว ขัดสุดเปลว นึ่งนอนเอาไป สองโลปะหอมนายขวบแชม ยังคิดว่าเป๋นภัย กั๋นหนอนายเฮย สิสอยเอามาแอม เก่งแต่กวี เติงสองปีหาดฮ้าง งานไหว้สา พญาพรหมนั้นนา หมู่เฮารอท่า ขอหื้อลุล่วงไปหนอนา ใจ๋จะเป่งว่างสบาย